สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง CMZ TV แล้วก็ต้นคูณอย่าลืมกด ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนด้วยเป็นเรื่องกันเลยกดดิ
โอเคกดละ
โอ้ยแหลก <laughs> วันนี้พี่ตี
ยังไม่เริ่มเลย
พี่ตีวันดีพี่ตีวันดีพี่ตี
แหลกแหลก สวัสดีน้อง CMZ TV สวัสดี
อุ้ยพี่ตี
ไปไหนอะเล่นยังไงอะ
อ๋อตีรอก่อนดิรอก่อนรอก่อนขยายขยายขยายโอเคแบบนี้
เล่นยังไง
รอก่อนไงต้องรอก่อน
เล่นยังไง อันนี้คือรหัสเพิ่งได้นะได้จากฟอร์ดเครดิตครับผมฟอร์ดครับเครดิต
ย่องไอ้ตีย่องดูดิดูย่องตีดูคุณย่องดิอย่างน่ารักเลย
เปิดไม่ได้
<laughs> น่ารัก น่ารักคุณอย่างน่ารักเลยเฮ้ย
อันนี้เขาทำอะไร
รอให้รอเขาให้รอ
รอเวลา
รอเวลาคุณแล้วข้างบน
งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเกมเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวตัดแล้วก่อนเลิกเกมที่คุณเลือกอันนี้
อันไหนอันนี้เหรออันนี้โอเค 2 ต่อ 2
เอานี้กว่า
อ่า
ตามเลือกเขาตามก็ได้
อ๋อโอเค
เอา
จัดไปดิ
ตัดไปเด้
ขอแบบเป็นแทงกี้อะนะ
เฮ้ยเอาอะไรบอทไหม
บอทดีกว่า
เฮ้ยบอทเอ้ยเอาคนดิมันชอบคน ชอบเล่นคน
พี่ตีเอาบอท มาดูกันว่าใครจะได้อะไรพี่ตีไม่เอาคนหรอก
เอาไม่เอามันยากเกินไปถ้าเล่นคน เอาอีกคนนึงไปไหนอะเลือกอะไร
ปล่อยเข้าไป
แบบนี้เอ้ยมีฆาตกรด้วยฆาตกรนุ่นเคยเล่นนะในรหัสพี่ตีอะ ฆาตกรนุ่นเคยเฮ้ยคนนี้เหรอ
เป็ด เป็ด
เป็ด
แควกแควก
ควักแรก น่าจะติดเชื้อมั้ง
เชื่ออะไรโควิด
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้ที่เคยเป็นโจรนี่
นี่ใคร
เฮ้ย
อะไร
ไอ้เต๋เรือนี้จำได้จอร์จน่าจะอยู่มั้ง
จอดใครอะ
จอร์จที่คนที่มึงเคยดูอ่ะที่มึงชอบดูอ่ะที่สุดอ่ะ
พระเจ้าจอดจอดมาก เริ่มเกมแล้ว
แล้วจอร์จอยู่ข้างบนเรือ
เขาบอกให้ทำอะไร เขาบอกให้ทำอะไร
ไม่รู้ทำอะไร
อันนี้เราตกน้ำเลยตกน้ำเลย
ตามพวกคุณมาดิ
เดี๋ยวนะฮะคุณ
อะ
มีคนวิ่งตามหลังตีอยู่
เอ้ยประตูสีประตูสีเขียว
คุณมีคนวิ่งตาม นั่นคือคนฆ่า
อ๋อคนฆ่า
คนฆ่าอะไรไม่ใช่มั้ย
เอ้ยพิงกี้มาแล้วพิงกี้ตื่นแล้ว
ไหน
รอพิงกี้เดี๋ยวมันก็มา
ไหน
เอ้ยนี่ไงนี่ไงตี
ไหน
นี่ไงข้างล่าง
ไหน
โอ้โหตี ดี
วิ่งดิ
จุกดิจุกดิจุกไปเลย
เอาแล้วคุณตายเหรอ
เอาไปตาย หนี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 
ใครตาย ใครตุย
อ๋อ พวกนี้ตีแล้วเฮ้ยตีวิ่งวิ่งดิเอา
ใครตุย วิ่งยังไงอะ
หนี
กดวิ่งไง
วิ่งเหรอ วิ่งวิ่งคุณ
สู้ๆนะคุณไม่ติดไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> เอาตัว
สู้นะกระโดดลงไม่ได้นั่นต้องลงบันไดเท่านั้น สู้ๆนะคุณอันนี้เขาทำอะไรอ่ะตีไม่รู้เลย ได้ไม่เป็น
อุ้ยตีช่วยด้วยดิ
ช่วยอะไรล่ะ
จุก
ให้ตีไปตายแทนอะไรอย่างงี้เหรอ
ให้ตีตายแทนนี่
ฟันปิ้ง
ช่วยคุณด้วย
เขาไปทำอะไรอ่ะ
มันให้หาคนจี
หากุญแจอะไรอ่ะ
คุณตีไปหากุญแจคุณจุกอยู่คุณจุก
หากุญแจยังไงอ่ะ
หาแจหาไปเรื่อยๆไง
หาไม่เป็น เดี๋ยวมันจะลากหาที
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยก็ได้ช่วย
โจ๊กเก่งเกินโจ๊กนานเกิน
ก็ได้ช่วยที
มันหากุญแจตรงไหน
ฮะ หาไปเรื่อยๆต้องหาไปเรื่อยๆตีคนรับเส้นต่อหน่อย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยติด
ติด
โอ้เกือบ
มารับช่วงจอเองก็ได้
เอาสิเร็ว
เอามานี่สิ งั้นน้องวิ่งกลับไปนะจะวิ่งตามน้องกัน
โอ๊ยเอา
เอาตายไปแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย จุ๊บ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 
เจอห้องละ ห้องนี้
โอ้ตีเอาไปไป
ออม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า ตายตาย
นี่คืออะไร
โอ้ยตีฮะ
นี่คืออะไร
คุณเจใช่ไหมหรือว่าปืนเอามา
มาดูกุจีหน่อยมันอย่ามาเอามาตัวเองตายแล้ว
เดี๋ยวดูตีแล้ว เอาเดี๋ยวตีถือกุญแจถือดิถือใหม่ดิถือใหม่แล้วอยู่นิ่งดิ อ๋อกระสุนตีต้องหาของแล้วก็วางไว้ก่อนต้องหาปืนตีต้องหากุญแจม่วงแล้วก็ไปเปิด หากุญแจม่วงดิไม่หา
กุญแจม่วงหาอยู่เนี่ย
จะมีตู้เซฟอยู่ข้างบนน่ะที่มันเป็นบันไดอ่ะ ต้องหากุญแจม่วงก่อน เฮ้ยตีเลื่อนไปอีกด้านหนึ่งดิ มาดูใหม่ดิ ดูหน่อย
นี่ประตูนี้เปิด
เดี๋ยว ประตูนี่เหรอเดี๋ยวประตูเดิมเปล่าเนี่ยอ๋อ
แต่ว่ามันไม่เดินนะ
ไม่เดิมจริงด้วย
นี่ต้องหาค้อนอ่ะ
กุญแจเหลืองยังไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอ ถ้าเวลาหมดแล้วก็ชนะหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แต่ชนะมั้ง เอาแล้วตีอะไรอ่ะตี ตีอาเก็บไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย
ปืน
ปืนตีใส่กระสุนแล้วใช่ไหมเอ้าตีจะยิงทำไมอ่ะ
เก็บแล้ว เอายิงไม่ได้อะ
ไม่ได้ต้องเก็บไว้ยิงกี้ตีไปหากระสุนหน่อยดิ ตี เอ้ย
โอ้
โอ้ เฮ้ยพิงกี้ได้ยินด้วย
โอ้ยังไง
หากระสุนเอ้ยนี่ไงกระสุนเก็บไว้ก่อน เพราะตีถือปืนตีอย่ากดที่หน้าจอนะเดี๋ยวมันยิงเอง ต้องกดที่พิงกี้อย่างเดียว โว้ โอ้โห เนียนให้สีคิดว่า โอ๊ย
เหลืออะไรเก
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไง
เอาคุณได้เป็นคนหา
อะ
ได้ไปเล่นเป็นคนหา
ไม่ต้นคูณอย่าฆ่าผมเลยนะ
ไอ้สีเวลามันน้อยแล้วคุณเป็นคนใจดีก็ได้
เออ
นี่เบคอนเราเป็นเพื่อนเราเพื่อนพอดีพอดี
เอาอยู่คนละเซิร์ฟกันเหรอ
ไม่ดีตรงนี้ไม่ตีเหรอ
อยู่คนละเซิร์ฟกัน เลือกแล้ว
อ๋อ เขาเป็นเลือกคนทำไมอ่ะ
นั่นสิ
เอ้า เขาไม่ได้แล้วต้องเป็นคนแล้ว
เออทำไมต้องเป็นคนนะถ้าเราเลือกกันเราก็ได้
ถ้าเลือกเป็นบอทมันง่ายกว่าไหมถ้าเลือกเป็นคนอย่างยากเลย
นั่นไงไอ้คนที่ถูกเลือกไม่ใช่พวกเรา
เอ้ยคนนี้เป็นคนชื่อสีแดงเป็น
โอเค let's go เก็บไหมเนี่ยไม่เก็บเหรอ
เออ พวกเราไปอยู่ที่บ้านไหนเนี่ย
เดี๋ยวมีท่าเต้นปะมีท่าเต้นไหม
เดี๋ยว
อ๋อไม่มี
ไม่มี
เออแบบนี้ใช่ไหมได้
เรามาที่นี่ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ ที่นี่มันมีอะไรเนี่ยเราเข้าไปดูเฮ้ย อี
ตายเม็ดเลย
เฮ้ย เปิดประตูดิ
นั่นยังไง เปิดประตูแล้วยังไงต่อ
เปิดประตูไปหาของเลย เดี๋ยว คลิป
โอ้ฟอม
เอ้ยไอ้ตีมาดูที่คุณดินี่มันรูปกากบาทใครอ่ะ ไม่เปิดประตูอ่ะไม่กดที่ประตูอ่ะจะเปิดได้ไหมเหรอ
อ๋อก็เปิดประตูได้
ได้ เอ๊ะตรงนั้น มันจะมีรูปเฮ้ยขึ้นข้างบนดีกว่าข้างบนมีอะไรมั่ง
ปั๊บปั๊บกระโดดไปเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้มีรูอะไรอ่ะ มาอีกประตูหนึ่ง
พิงกี้เหมือนคุณยายแกนนี่เลย
เฮ้ยดูดิพิงกี้
ไหนพิงกี้
นี่ดิ
บายบาย
ประตูเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปที่อื่นดิ ไม่ พี่ติดตาย
ไม่ติดตาย
มันเป็นคนน่ะ
เอ้ยติด จะติดตัวนี้สิ
มันไม่ใช่บอทอะไม่ใช่บอทอะไปดูน้อง CMZ TV น้อง CMZ TV อยู่นี่
เฮ้ยอย่าด้องพี่
น้อง CMZ TV น้อง CMZ
ยังใช้ความจุกนะจุก
นะ น้อง CMZ TV อยู่นี่
มาดิมาดิ มาละ
เกือบตาย เฮ้ยเพื่อนโดนช่วยเพื่อนไหม
มาละ
เฮ้ยเอาสวยเพื่อนตายเพื่อนตายแล้วเอื้อ เร็วจริงๆเร็ว เหลือใครบ้าง
มันจะจุก
เหลืออยู่ เหลือ3คนเลย
เฮ้ยสามารถวิ่งได้
วิ่งดิวิ่งได้วิ่งไปดิ
อุ้ย จุก
เฮ้ย
เสียวเลยนะ
เกินไปน้องCMZ TV ยิ้มอย่างเดียวเลยนี่ขนาดดูฆาตกรไล่นี่ยังยิ้มนะดูดิ
กดดิ
หน้าหูนี่ยิ้มตลอดจริงๆ
ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะมีไม้ไหม
ไม่มีอะไรเลยนั่นน่ะไม้
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
กดมา ได้เลย
เดี๋ยว เฮ้ยดีนะที่
Hello guys it's to my
เห็น วิ่งดิ
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
วิ่งผิด
วิ่งก็ติด เอ้า ใคร สอนเลย เฮ้ย ชิปทำไม กดชิปทำไมกดชิปทำไม เอ้าหนีเฉยเปิด เฮ้ย เป็นไปได้ไง มันไม่เห็น
เฮ้ย
ลงมาทำไม มันไม่เห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โจ้อยู่นี่ เฮ้ยตายเองก็นะ ยืนอย่างนั้นมันกระโดด วิ่ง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 เป็นคูณวิ่ง
กดวิ่งดิ
ไม่ต้องกดวิ่งมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยว มันดักหรือเปล่าระวังนะ ไม่มี ไม่หาอะไร
เฮ้ย
ฮัลโหลไก
รู้
ตาย
ไม่ หาที่แอบดิ
แป๊บนึงค้าง อ๋อ เดี๋ยวไม่สามารถขยับหน้าจอได้
เฮ้ยตีพิงกี้
ตีขยับหน้าจอไม่ได้ตีต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่ ตีขยับหน้าจอไม่ได้
เขากดครับ
งอตายแล้วดูไม่เล่นต่อไม่ได้
ไม่เจออะไรเลย
เอาตายอีกแล้ว
มันจะจัมสเกร์
ตายอีกแล้ว
มันยากจังเลย
บอกแล้วให้ภาคหนึ่ง
อันกด
เดี๋ยวเพื่อนก็ตาย
กดไหม
กดก็ได้
นี่ไงซอมบี้
ซอมบี้หมูเนี่ยนะ นี่ผมเลือกไม่ได้
เอ๊ะ
ผมเลือกไม่ได้เนี่ยผมไม่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งที่ก็เล่นแล้วนะ
มา
ด่านอะไร รถไฟ
อุ้ยพี่แปงค่ะอุ้ยเอ้ยตีทำไงดี นี่คือว่าตีแล้วนี่สมมติพี่ตีทำไงดีอ๋อเป็นงั้นได้ดิ
ตี
พี่ตีคนหนึ่ง พี่ตี
เขาทำอะไร
เขาให้หากุญแจแล้วก็นู่นนี่นั่นชนะพองแผ้วไปต่อไป โอ๊ยต้องการกระดูกแกด็อกกี้แล้ว
หมา โง่
ขึ้นไปข้างบน
แค่ฉันให้ทำดูไงอันนี้ต้องใช้กุญแจสีแดง
เปิดดิเปิดตรงนี้
ต้องใช้กุญแจสีแดงงั้นผมก็ต้องไปหากุญแจสีแดง แดงแดงแดงก็ต้องไขคอนทุบอีกแล้วเหรอ ไปได้ปะไปไม่ได้ ไอ้เพื่อน เพื่อน ค้อนทุบดิทุบเออทุบทุบ ทุบ
พิงกี้มาแล้ว
ทุบหน่อย เออช่างมัน เพื่อนไม่ยอมทุบให้เพื่อนได้ค้อนแล้ว เพื่อนเย่ เพื่อนยอดเย่ เฮ้ยตก ตาย
เฮ้ยจงแกสีม่วง
นะเจอกางเกงสีม่วง
จงแจสีม่วง
เจอกางเกงสีม่วงอ่ะโอเคเลย
จงแจสีม่วงเอาไปทำอะไรอ่ะ
เนี่ยพิงแมวของคุณ ถ่ายรูปพิงกี้กันเปล่าพิงกี้ยืนนิ่ง
เอ้ย เปิดดิ
พิงกี้ยืนนิ่ง พิงกี้ยืนนิ่ง
นี่ที่ยืนนี่เหรอ
พิงกี้ยืนนิ่ง กินข้าวยัง
เราเดินเข้าไปใกล้ดิ
อีเข้าใกล้ก็ตะ ขยับ ขยับละ
นี่เลย
เฮ้ยค้อนอยู่ตรงไหนส่วนไหนของโลกเหรอ
ใครเออสีมีประแจไหมประแจมาตรงเนี้ย
เอาค้อนตรงนี้ต้องใช้มีกุญแจแดง
เจเดงเหรออ๋อตีไปเปิดข้างบนที่เมื่อกี้เกิดเลย
กี้เกิดไอ้บ้าเอ้ยพิงกี้ นั่นไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว
คุณหาทางออกอ๋อถ้าคุณวนอยู่เนี่ยคุณตีช่วยคุณด้วยคุณหลง
เฮ้ย พิงกี้มันยืนดักอยู่อะ
ตีมีเจอที่มันเป็นทางกุญแจสีม่วงไหม
เฮ้ย ไขไม่ได้
เฮ้ยกุญแจสีม่วงข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิง ไขไม่ได้กุญแจสีแดงปลอม หรือว่าคือกุญแจสีส้ม
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เขาจะอะไรก็ไม่รู้ ไหนไหนไม่เห็นไขได้เลยหมูหมู
อ้าวตีกุญแจสีส้มติดตามคุณมา
นี่กุญแจสีส้มไหม เอามีคน
ติดตามคุณมาดิ
อะไรเนี่ย <laughs> แล้วคุณ อะไรเนี่ยติดกันเป็นอะไร
ไหน
บักเมื่อกี้ไหน
ติดตามคุณมาดิ
ไหน
เฮ้ยไอ้ตี
ไม่ ปิดประตู
จอดไม่ใช่ตรงไหนอะ
ตรงนี้หนีก่อนอย่าเพิ่งอะไร ไม่
เฮ้ยตีตามคุณมาตีฉันตีเปิดได้ ฮะตีตายเหรอ ตีตายเหรอ เฮ้ยตีเป็นเฮ้ยตีเป็นพี่
ตบ
ตีขึ้นมาคุณ
เฮ้อ ตบ
ตีต่อมาโฟได้ แล้วอีกคนนึงไปไหนเขาใช้บล็อกขึ้นไปอันนี้ไงเขาใช้บล็อกขึ้นไป
ตบเลย
เขาใช้บล็อกขึ้นไปตี
ตัวนี้กินได้ปะหมี หมีตบหมีได้ตบหมีไม่ได้หมีเป็นหมี
ตีดูดิเขาใช้บล็อกอ่ะเหลือคนนึงอ่ะ
เขาโกง
เอ้ามีคนนั้น
เอาตก เออโดนตบค่ะ ทำไงขึ้นไป
นี่ปฏิ
พิงกี้มันอ้วนอ่ะ พิงกี้มันอ้วนอ่ะ
มันใช้บั๊กเหรอ
พิงกี้อ้วน
มันใช้บั๊กเหรอ
ใช่เขาใช้บั๊กมั้งไม่รู้ดิ เขายังไม่ได้เปิดเลย
เออ
ค้อนก็อยู่ที่เขา
ได้มั้งได้ไหม เฮ้ยมันต้องเดินแล้วขอบหรือเปล่าไม่ใช่ เอ้ามันจะทำไง
ตี ไม่ทัน
เอ้า
นี่เออตก
ตกวะ
ทุบ
ทุบดิ
ทุบไม่ได้ ทุบยัง
ทุบตีกันสองคน
ทุบไม่ได้
ไอ้คนหนึ่งเหรอ
อะไรไม่ใช่คนนะ
อีกคนอีกเลยอีกกี่คนอ่ะ
นี่คนมัน มนุษย์หิมะ มนุษย์หิมะไม่น่าใช่คน เอ้าหมดยังอ่ะ
เป็นยังไงเอ้า
ทิ้งขี้ขี้แมว
แอบหรือเปล่าเขาแอบหรือเปล่า
เอ้า
อ๋อเอ้า
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อยู่ไหนอ่ะ เขาอยู่ไหนอ่ะ
อย่าบอกนะว่าขึ้นไปอยู่ข้างบน ตายแล้ว
กี่คนเนี่ยว่ามันเยอะจังก็สีคิดว่ามันอยู่เยอะไหม
ก็พอฆ่าคนเสร็จแล้วคนก็กลายเป็นพิงกี้ไง
ว่ามัน แปลกๆไหม มันแปลกเลย ว่าอีกคนนึงเขาขึ้นบักแล้วก็อีกคนนึงแล้วก็ไปอยู่ข้างบนอ่ะ น่าใช่คนตัว
เอาละไหนๆก็มาถึงนี่แล้วปิดคลิปก่อนดีไหมน้องคุณอยู่ไหน ลงมาข้างล่างดิ
จะไปเล่นอีกคนแล้วก็จะเล่นอีกไหม
ลงมาข้างล่างก่อนมา
แล้วเดี๋ยวไปเล่นอีก
มาอยู่ไหนไอตีอยู่นี่กระโดดอยู่
นี่
มาปิดคลิปให้ด้วยอ่ะ ปิดคลิป ไม่ใช่พูดปิดคลิป
วันนี้เราก็แบบพอแค่นี้แหละเดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไม่อัดคลิปแล้วค่อยทำพรุ่งนี้ ค่อยเจอกันพรุ่งนี้ครับปิดคลิปแล้วแค่นี้ ไปละ